พาชมทุ่งหญ้าเขียวสวยอากาศดีขนาด สุดยอดเลยหญ้าอะหยังบ่ฮู้ ลมพัดมา มีนกกระแตะแวดด้วย เฮ้ยจะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันเจ้า ตามมาเลยเจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูทุ่งนากำลังหว่านทางพู้นเจ้า บรรยากาศยามมะแลง ของวิถีชีวิตชนบท อู้ มีป๋าตัวเจ้ากระโดดลงน้ำปุ้มเลย นกกำลังจะกลับรัง ประเดี๋ยวจะค่ำแล้วเจ้า ได้ยินเสียงแต๊แวดแต๊แวดอยู่ บางคนก็ฮ้องว่านกกระแตแต๊แวดเจ้า สุดยอดบรรยากาศเลยเจ้า นี่แหละแหล่งออกซิเจนของร่างกายคนเรา สุดยอดเลยเจ้าบรรยากาศ วันนี้เรามาออกกำลังกายกันเจ้า แต่ว่า พอแล้วลมมันแรงแล้วก็บรรยากาศดี ก็เลยเก็บบรรยากาศสวยๆ สดชื่นสดชื่น ตามวิถีชนบทมาให้เพื่อนๆได้พอ แล้วก็สดชื่นไปด้วยกันเจ้า เดินมาก็หันสะดุดตาเขียวชอุ่มเลยเจ้า อันนี้บ่ใจข้าวหรือว่าบ่ใจต้นกล้าข้าวแต่อย่างใดเจ้า แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาฮ้องว่าหญ้าอะหยังเจ้า แต่ถ้าไผมีวัวควายติมาปล่อยไว้แถวนี้ มันก็น่าจะอร่อยกับวิตามินของต้นหญ้าชนิดนี้เจ้า เขียวสดชื่นมาก ท่ามกลางเสียงนกร้องแต๊แวดแต๊แวด ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยเจ้า อดใจบ่ได้ ก็เลยถ่ายภาพสวยๆ ลมก็พัดโชยมา อยู่บ้านมันร้อนเจ้า ก็เลยออกมาหาตี้อากาศสดชื่นเขียวๆ ยะหื้อปอดเราโล่งสบายเจ้า มีนกแต้แวดกระแตแต้แวดด้วยเจ้า ดินก็ดีเจ้า อันนี้เขากำลังหว่านนาเจ้า ก็เลยจะพามาชมบรรยากาศท้องทุ่งที่เขียวชอุ่มยามแลงจะอี้เจ้า เผื่อว่าคนที่อยู่ท่ามกลางอากาศร้อนๆจะได้รู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นมาพ่องเจ้า ไปพอกันเลยเจ้า เลยเจ้า เขียวชอุ่มเลยเจ้า ลมพัดดีขนาด สุดยอดเลยเจ้า บรรยากาศสดชื่นมากเลยเจ้า ใครมีโอกาสสามารถเข้ามาสูดอากาศสดชื่นสดชื่นสดใสแจ่มใสจะอี้เจ้า ร่างกายจะได้สดชื่นเจ้า มีออกซิเจนมากขึ้นเจ้า วันนี้ลาไปก่อนเจ้า บ๊ายบายเจ้า